เสียครั้งแรกเกาะหมากจากแผนผัง เขาเปลี่ยนเป็นปีนังจำได้ไหม นั่นแหละจากขวานทองเล่มของไทย หนึ่งร้อยกว่าตารางไมล์หลักฐานมี ครั้งที่หนึ่ง เกาะหมากหรือปีนัง เสียให้กับประเทศอังกฤษ เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองสามสองเก้า พื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เกิดจากพระยาไซบุรี ให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปากใต้ และในที่สุดอังกฤษก็ยึดเอาไป ครั้งที่สองเสียซ้ำยังจำได้ เสียมริดและทวายตะนาวศรี ปี สองพันสามร้อยยี่สิบหก โชคไม่ดี เสียเนื้อที่กว่า สองหมื่น ตารางไมล์ ครั้งที่สอง เสียมริดทวายตะนาวศรีให้กับพม่า เมื่อ สิบหก มกราคม พศสองสามสามหก พื้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่เดิมเป็นของไทย ครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจา เจ้าเมืองทวาย เป็นไส้ศึกให้พม่า รัชกาลที่หนึ่ง ไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวาย ไม่พอใจกองทัพไทยที่เข้ายึดครอง จึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่สาม บันทายมาศถูกตัดเฉือน แล้วเปลี่ยนเป็นฮาเตียนตั้งชื่อใหม่ ปี สองพันสามร้อยหกสิบสาม แสนช้ำใจ เสียเนื้อที่เท่าไหร่ไม่ปรากฏในบทความ ครั้งที่สาม เสียบันทายมาศให้กับฝรั่งเศส เมื่อพศสองสามสามหก ในสมัยรัชกาลที่สอง ครั้งที่สี่ เจ็บแค้นเสียแสนหวี กินเนื้อที่ถึงเชียงตุงเหนือกรุงสยาม ตั้งหกหมื่นตารางกิโลโถมันทำ ใครสร้างกรรมเดี๋ยวนี้เห็นดีกัน ครั้งที่สี่ เสียแสนหวี เมืองพงและเชียงตุงให้กับพม่า เมื่อพศสองสามหกแปด พื้นที่ หกหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สาม แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยพระเจ้ากาวิละยกทัพไปตีมาขึ้นอยู่กับไทยได้ ยี่สิบ ปี เนื่องจากเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุเวียงจันทร์ และเกิดกบฏทางหัวเมืองปากใต้ ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุงก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ห้ามาเสียรัฐเปรัก เขาหานหักผลักล้มเชือดคมขวาน ปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า แสนร้าวราน ต่างหยิบขวานขึ้นถือกู้ชื่อไทย ครั้งที่ห้าเสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษเมื่อพ.ศ. สองสามหกเก้า ในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึงหนึ่งปี ครั้งที่หก อกตรมเดินก้มหน้า เสียสิบสองพันนาน้ำตาไหล ตั้งเก้าหมื่นกิโลโถทำได้ แทบขาดใจต่อสู้ศัตรูมา ครั้งที่หก เสียสิบสองปันนาให้กับจีน เมื่อหนึ่งพฤษภาคม สองสามเก้าเจ็ด พื้นที่ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นดินแดนในยูนาน ตอนใต้ของประเทศจีน ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้ามหาอุปราชหนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่สาม ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูนไปตีเมืองเชียงตุง แต่ไม่สำเร็จ เพราะไม่พร้อมเพรียงกัน มาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้ให้กรมหลวงรวสาธิราชสนิท ยกทัพไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่สอง แต่ไม่สำเร็จ จึงต้องเสียให้จีนไป ครั้งที่เจ็ด เสียดินแดนแคว้นเขมร เกิดพิเรนเพราะฝรั่งกำลังบ้า เที่ยวออกล่าเมืองขึ้นชื่ออุลา เสียอีกหนึ่งแสนกว่าตารางกิโล ครั้งที่เจ็ด เสียเขมรและเกาะหกเกาะให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ พื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย ขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ขณะนั้นพระปิ่นเกล้าแม่ทัพเรือสวรรคต ไทยจึงอ่อนแอ ฝรั่งเศสจึงฉวยโอกาสบังคับทำสัญญารับรองความอารักขาจากฝรั่งเศสต่อเขมร ในช่วงนี้เอง อังกฤษกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันเมื่อ สิบห้า มกราคม สองสี่สามแปด โดยตกลงกันให้ไทยเป็นรัฐกันชน ประกอบกับการดำเนินนโยบายของรัชกาลที่ห้า ที่ไปประพาสยุโรปถึงสองครั้ง ทำให้อังกฤษ เยอรมัน และรัสเซียเห็นใจไทย ฝรั่งเศสจึงยึดดินแดนไป ครั้งที่แปด เสียแคว้นดินแดนใหม่ ชื่อสิบสองจุไทยก็ใหญ่โข เป็นเนื้อที่อีก แปดหมื่น ตารางกิโล ต้องร้องโฮไงละเพื่อเพราะเสียดาย ครั้งที่แปด เสียสิบสองจูไทยให้กับฝรั่งเศส เมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองสี่สามหนึ่ง พื้นที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พวกฮ่อก่อกบฏ ไทยจัดกำลังไปปราบสองกองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไล โดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ่อ แต่หลังจากปราบได้แล้ว ก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทยก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุด ไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันที่เมืองแถง ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ ครั้งที่เก้า เศร้าแสนแค้นไม่สิ้น เสียลุ่มน้ำสารวินด้านฝั่งซ้าย สิบสาม หัวเมืองต้องจำเหมาให้เขาไป ใครที่ทำช้ำใจไทยต้องจำ ครั้งที่เก้า ฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน ให้กับประเทศอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ห้า ในปี สองสี่สามสาม เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากรอันอุดมด้วยผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ครั้งที่สิบ เลียบลำแม่น้ำโขง ถูกเขาโกงฝั่งซ้ายเพราะไทยถลำ ครั้งที่สิบ เสียฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สาม ตุลาคม สองสี่สามหก พื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทย หนึ่งล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก สามล้านบาท และยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราดไว้ถึง สิบห้า ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทย ถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายในต้องขายเครื่องแต่งกาย เพื่อนำเงินมาถวายรัชกาลที่ห้า เป็นค่าปรับ และก็ต้องนำเงินถุงแดงออกมาใช้ ครั้งที่สิบเอ็ด เสียฝั่งขวานั่งหน้าดำ มันเจ็บช้ำฝังจำอยู่กลางใจ ครั้งที่สิบเอ็ด เสียฝั่งขวาแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ สอง สี่สี่หก พื้นที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้ไทย แต่ฝรั่งเศสถอนไปแต่จันทบุรี และไปยึดเมืองตราดแทน อีกห้าปีเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบาง แล้วยังลุกล้ำบ้านนาดี ด่านซ้ายจังหวัดเลย และยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์ศรีสองรักไปด้วย ครั้งที่สิบสอง ใจรันทดเพราะหมดท่า เสียมณฑลบูรพาอีกจนได้ เขามาพรากจากแหลมทองถิ่นของไทย อีก สองหมื่น ตารางไมล์โดยประมาณ ครั้งที่สิบสอง เสียมณฑลบูรพาให้กับฝรั่งเศสเมื่อปี สองสี่สี่เก้า พื้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราด เกาะกง ด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีนยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมาก เพื่อสิทธิการค้าขาย ฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราด เมื่อ หก กรกฎาคม สองสี่ห้าศูนย์ กับด่านซ้าย คงเหลือแต่เกาะกงที่ไม่คืนให้ไทย ครั้งที่สิบสาม เสียตรังกานูไซบุรี ในแผนที่มองเห็นเป็นหลักฐาน ไปถึงปะลิตติดรัฐกลันตัน อีก สามหมื่น โดยประมาณตารางไมล์ ครั้งที่สิบสาม เมื่อพ.ศ. สองสี่ห้าหนึ่ง ให้กับอังกฤษ จำนวนพื้นที่ แปดหมื่น ตารางกิโลเมตร เพื่อแลกกับอังกฤษ ยกเลิกสิทธิภาพนอกอาณาเขต และให้ไทยกู้เงินเพื่อไปสร้างทางรถไฟสายใต้ ซึ่งปัจจุบันเป็นของมาเลเซีย ครั้งที่สิบสี่ เสียเขาพระวิหาร ปัจจุบันเป็นของเขมรท่านเห็นไหม จำไว้เถิดเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย จงรวมใจเข้าร่วมรวมพลัง ครั้งที่สี่ เสียเขาพระวิหารให้กับเขมร เมื่อ สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า พื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่เก้า ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จเขาพระวิหาร จึงไปก่อนแล้วชักธงฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วจึงถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน จึงนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลก สรุปว่าเราเสียดินแดนแยกเป็นดังนี้ เสียให้พม่าสองครั้ง เสียให้ยวนหนึ่งครั้ง เสียให้เขมรหนึ่งครั้ง เสียให้อังกฤษสี่ครั้ง เสียให้ฝรั่งเศสหกครั้ง รวมทั้งสิ้น สิบสี่ ครั้งพอดี ซึ่งรวมพื้นที่ที่เสียไป เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร จากพื้นที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตรในอดีต ปัจจุบันเรามีพื้นที่ให้เหยียบกันอยู่เพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร ส่วนถ้าเราไม่เสียไปนะครับ ถ้าเอาคร่าวๆ ถ้าเราไม่เสียดินแดนของไทย ก็จะมีแม่น้ำโขงผ่านไทย สามารถสร้างเขื่อนเก็บน้ำโขงได้ มีพรมแดนติดกับจีน ซึ่งจะทำให้สะดวกในการค้าขายในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะไม่ต้องข้ามประเทศเพื่อที่จะไปจีน แล้วก็ป่าไม้ก็จะให้คนไทยถลุงเพียบ แหล่งท่องเที่ยวงามๆก็มีเพิ่มอีกมาก ส่วนในส่วนของเขมร เราจะได้ครอบครองปราสาทหินทั้งหมด รวมไปถึงนครวัดนครธม ส่งผลให้การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมามาก แล้วก็เราจะมีทะเลสาบเขมร เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ และเป็นแหล่งอาหารชั้นดี เราจะมีพื้นที่ราบลุ่ม เหมาะกับการทำนาทำเกษตรเพิ่มขึ้นไปไม่น้อย ส่วนในส่วนของมาเลเซีย เราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเพิ่มขึ้นอีกหน่อย อย่างเช่นเกาะลังกาวีนั่นเอง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ